เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่เราไล่เรียงกันมา คุณดิวอริสราครับหยอดมาก่อนหยอดมาก่อนทาง ไอ จี Story บอกว่าจะมีการเคลื่อนไหวทางการไลฟ์เมื่อคืนที่ผ่านมาตอนสองทุ่มไม่พลาดเรารวบมาสรุปให้ฟังเลยดีกว่า เรื่องราวว่าเอ๊ะห่างหายไปนาน หลังจากเป็นข่าวดราม่าเป็นหนี้กับนักธุรกิจสาวอย่างมาดามเมนี่ แล้วก็อีกหลายเจ้าไปทีเดียว ล่าสุดดิวอริสราไลฟ์ครับ
ถูกต้องนะครับไลฟ์ใน TikTok ตอน สอง ทุ่มนะครับก็เปิดใจถึงการเงียบหายไปในโซเชียลนะครับเจ้าตัวก็บอกว่าครั้งนี้อยากจะขอโทษทุกคนที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนนะครับรับรองว่าหนี้เนี่ยใช้แน่นอน ขอโอกาสกลับมาทำงานที่ไทยนะครับเพื่อจะได้มีเงินใช้เจ้าหนี้นะแฟนคลับมากมายของคุณดิวก็ให้กำลังใจคอมเมนต์ให้กำลังใจมากมายนะครับเรามีคลิปบางช่วงบางตอนนะครับให้ชมพร้อมกันเชิญครับ
ที่ดราม่ามา ที่ดิวกลับมาเพราะ ดิวอยากกลับมาขอโทษทุกๆคนด้วย ด้วยใจของดิวเองจริงๆดิวต้องขอโทษทุกๆคนที่เกิดผลกระทบที่ ไม่ดีไม่ว่ากับใครก็ตามทางทางตรงแล้วก็ทางอ้อม และดิวก็อยากจะยืนยันกับทุกคนเลยว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม ดิวกลับไทยแน่นอนแล้วดิวกลับไทยอยู่แล้ว เพราะว่าประเทศไทยยังไงก็คือ บ้านของดิวทุกๆคนที่ที่ดิวเป็นหนี้หรือว่าดิวติดหนี้ใครก็ตามอ่ะทุกๆคนก็จะได้เงินของตัวเองคืนอยู่แล้วแล้วดิวก็จะรับผิดชอบในส่วนนั้นแน่นอนการที่กลับมาครั้งนี้ของดิวกลับมาสู้ดิวขอให้ดิวได้รับโอกาสจากใครๆก็ตามนะคะให้โอกาสให้ดิวได้มี เงินไปใช้หนี้และให้โอกาสให้ดิวได้มี เงินมาเคลียร์ต่างๆหลังจากเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ดราม่ามา ที่เกิดเรื่องราวที่ดิวทำตัวเองนะคะงานที่ดิวเคยมีพรีเซนเตอร์ทั้งหมดที่ดิวเคยถือ ส่วนใหญ่แล้ว คือถอดดิวออกจากพรีเซนเตอร์หมดดิวไม่ได้โทษว่าเป็นความผิดของเขาหรือของใครเลยเพราะทุกอย่างเป็นความผิดของดิวเอง
นี่แหละครับคุณดิวก็ออกมาขอโทษสังคมแล้วก็ทุกภาคฝ่ายนะครับพร้อมที่จะรับผิดชอบหนี้สินทุกบาททุกสตางค์นะครับแล้วก็พร้อมกลับมาทำงานแน่นอนนะครับ
เธอก็แสดงเจตนานะ
ครับ
ว่าอยากจะขอโอกาสกลับมาทำงานอีกครั้งเพื่อที่จะไปใช้หนี้แน่นอนเธอบอกว่าเธอจะกลับมาที่ไทย
ครับผม
นะฮะถ้าเกิดเธอมาถึงเดี๋ยวก็อัปเดตกันต่อ